อะไรกัน ไปเปลี่ยนชุดแป๊บเดียวมา I Love the Series อะไร
อ๋อ ก็โปรโมทนิดหน่อยครับ
โปรโมทนิดหน่อย ตะกี้แอบฟังอยู่ว่าถามว่าใครไม่มีบัตรใช่ไหมครับเคนมีขายนะ
อะไรนะครับ
โอ้ยลงลงทุนบ้างเถอะแม่เอ้ย
โอ้บัตรฟรี
เงียบเงียบเลยอย่าเพิ่งสิตะกี้คุยตะกี้พูดอะไรไปบ้าง
ตะกี้ก็นะครับ
ตะกี้พูดเรื่องอะไรไปบ้าง
ตะกี้ก็พูดเรื่องนะครับ ก็ตะกี้ก็โปรโมทนะครับ โปรโมท โปรโมท
อะ
อัพเลิฟนะครับ อัพเลิฟเดอะซีรีส์นะครับ
แล้วที่ให้ดูเนี่ยดูดูแล้วหรือยังว่าร้องเพลงอะไรได้ไม่ได้
อ๋อ ดูเหมือนจะไม่ได้เลยครับเฮีย อันนี้ต้องให้หน้าที่เฮียคนเดียวแล้วครับ
เยี่ยมมากน้องพี่
แล้วก็ที่พูดเรื่องไปก็ก็พูดเรื่องวันแม่ครับวันแม่ที่บอกที่คนดูบางตาเพราะอะไร เพราะไปหาแม่กัน
เฮ้ยไม่บางไม่บาง
ไม่บางไม่บางเหรอครับอ๋ออย่างนี้อยู่แล้วเหรอครับ
บางเยอะมาก เยอะครับ
อย่างนี้อยู่แล้วเหรอครับอ๋ออย่างนี้ถือว่ารอบรักกันจริง
ถูก
อะไรนะครับอ้าวอ้าว
เอาหัวเน่าแล้วเดี๋ยวก่อนผมขอถามคุณสองคนก่อนเคยมีความฝันกันหรือเปล่าครับ
ครับผม ว่า เคยมีครับผม
ฝันว่าอยากเป็นอะไรครับ
ฝันว่าอยากเป็นตำรวจ
มาตามสเต็ปเด็กอนุบาลมากน้องเลยมึงอยากเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นเป็นหมอนี่ผมยังไม่โตอีกเหรอเดี๋ยวเราถามก่อนอยากเป็นอะไรเอาครับ
อยากเป็นเอาจริงๆนะครับตอนเด็กๆตอนอนุบาลเลยคือไม่เอาเล่นๆแหละครับก็อยากเป็นตำรวจนะครับ
น้องฟังฟังพี่คุยกับพี่
ครับ
คุยกับพี่ฟัง
ผมโดนผมโดนดึงไปตลอดเลยอะ
แล้วคิวเลยครับอยากเป็นอะไรตอนตอนเด็กๆฝัน
ตอนเด็กๆครับอยากเป็นทหารครับ
แล้วอ่ะแล้วเฮียล่ะครับตอนเด็กๆอยากอยากเป็นอะไรโอ้โหเป็นพยาบาลเหรอไม่ใช่ครับเคนเคนยังพูดไม่หมดเป็นบุรุษพยาบาลได้ไหมแก้ทันไหมแก้ทันไหม
ดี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 
แก้ทันนะแก้ทันโอเคโอเคแก้ทัน
โอเคโอเคเชิญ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 ได้แล้วออกไป